DSI ออกหมายเรียก แปด ผู้ต้องหาคดีอั้งยี่ฟอกเงินสวรับทราบข้อหาฟอกเงินสัปดาห์นี้ DSI ออกหมายเรียก แปด ผู้ต้องหาคดีอั้งยี่ฟอกเงินสวรับทราบข้อหาฟอกเงินในสัปดาห์นี้สอบสวน เซนูงิน สอบปากคำพยานกลุ่มจัดหัวพลีชีพวอเตอร์โพยหัวแปดเดือนพบกลุ่มแรกส่วนใหญ่เป็นเครือข่ายทางภาคใต้ผู้สมัครสว สวตัวจริงพฤติการชัดเจน เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนจากกรณีกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ได้ดำเนินการสอบสวนคดีพิเศษที่ ยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีการสมคบกันในความผิดฐานฟอกเงินของบุคคลหรือคณะบุคคลที่กระทำความผิดฐานอั้งยี่ตามมาตรา สองร้อยเก้า แห่งประมวลกฎหมายอาญาและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องหรือคดีอั้งยี่ฟอกเงินสวนานกว่า แปด เดือนนับแต่วันที่ หก มีนาคม หกสิบแปด ซึ่งคณะกรรมการคดีพิเศษ บอร์ดกคพ มีมติให้รับเป็นคดีพิเศษ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้มีการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไปหลายร้อยคนมีการจัดทำเหตุการณ์จำลองทั้งสถานที่ใช้ในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา สว และกระบวนการคัดเลือกพร้อมขอรับภาพเคลื่อนไหวจากกล้องวงจรปิดที่เกี่ยวข้องในวันเกิดเหตุจากหลายหน่วยงานมีการตรวจสอบร่องรอยทางการเงินพบว่ามีความเชื่อมโยงกัน หนึ่งพันสองร้อย คนจาก สี่สิบห้า จังหวัด อย่างไรก็ดีเพื่อพิสูจน์ทราบความสัมพันธ์ของกลุ่มขบวนการ จึงได้มีการตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์และจากข้อมูลการสืบสวนพบว่ายังมีผู้ช่วยสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาเกี่ยวข้องในพื้นที่ สี่สิบห้า จังหวัดเป็นเหตุให้คณะพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกพยานแก่อดีตผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาจำนวน หนึ่งพันสองร้อย รายเพื่อเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมและเนื่องด้วยคดีมีพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องค่อนข้างมากอธิบดีจึงได้มอบหน่วยงานภายในสังกัดรวมสิบกองคดีที่เป็นคณะพนักงานสอบสวนเร่งดำเนินการสอบสวนปากคำพยานทั้ง หนึ่งพันสองร้อย คนให้แล้วเสร็จ อย่างไรก็ตามต่อมาพบว่าบางรายจังหวัดอาทิจังหวัดบุรีรัมย์พยานกลับไม่ให้ความร่วมมือเข้าพบพนักงานสอบสวนและยังมีข้อครหาจากพยานในจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดขอนแก่นที่ทำหนังสือร้องเรียนมายังอธิบดีว่าในการให้ถ้อยคำต่างๆกับพนักงานสอบสวนพยานอ้างว่าถูกข่มขู่บังคับให้รับสารภาพจนอธิบดีได้สั่งการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าถ้อยคำให้การของพยานถือเป็นการให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวนหรือไม่เพราะครั้งแรกให้การอย่างหนึ่งแต่มากลับคำให้การในตอนหลังรวมถึงถูกข่มขู่บังคับรับสารภาพเพื่อให้ถูกกันไว้เป็นพยานในคดีจริงหรือ ไม่ รายงานข่าวจากกรมสอบสวนคดีพิเศษเปิดเผยว่าการสอบสวนคดีพิเศษ ที่ ยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คดีอั้งยี่ฟอกเงินสวซึ่งดำเนินการมานานกว่า แปด เดือนนั้นภายหลังจากที่คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ทยอยสอบสวนปากคำพยานกว่า หนึ่งพันสองร้อย รายซึ่งก็มีส่วนน้อยที่ให้ความร่วมมือให้ปากคำให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์สารภาพและให้การซักทอดแต่โดยส่วนใหญ่แล้วค่อนข้างให้การไม่เป็นประโยชน์ต่อคดีอย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนไม่เพียงแต่ยึดในคำให้การของพยานเท่านั้นแต่ต้องสอบสวนพิจารณาประกอบกับพยานหลักฐานเรื่องเส้นทางการเงิน ที่เป็นหลักฐานวิทยาศาสตร์ซัก ซึ่งค่อนข้างมีความสลับซับซ้อนรวมถึงตรวจสอบพฤติกรรมสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างบุคคล โดยเฉพาะเหตุการณ์ช่วงก่อนมีการเลือกสวระหว่างการจัดการเลือกสวและภายหลังการได้รับเลือก ให้เป็นสวกระทั่งพบว่ามีพยานหลักฐานเส้นทางการเงินชัดเจนและคำให้การซักทอดของพยานรายอื่นที่บ่งบอกว่ามีกลุ่มคณะบุคคลทางภาคใต้และเครือข่ายจำนวนแปดรายมีพฤติการกระทำความผิดฟอกเงินซึ่งทั้งแปดรายนี้ค่อนข้างเป็นตัวการหลักสำคัญบางรายเป็นผู้สมัครสวบางรายเป็นสวตัวจริงโดยพนักงานสอบสวนนัดหมายให้ทั้งหมดทยอยเข้ารับทราบข้อหาฟอกเงินภายในสัปดาห์นี้และสามารถให้การชี้แจงภายในวันดังกล่าวหรือแจ้งขอส่งเอกสารชี้ แจ้งแก้ข้อกล่าวหาในวันอื่นก็ได้